จริงแล้วต้องนำเรียนว่ากีฬานะครับมวยไทยเนี่ยถือว่าเป็นศิลปะขั้นสูงของประเทศไทยที่เป็นที่ยอมรับอยู่แล้วนะครับเป็นที่รู้จักนะครับอยู่ในระดับสากลสิ่งสำคัญที่เรามาดำเนินการก็คือว่าเราจะนำศิลปะขั้นสูงเหล่านี้สู่มาตรฐานอาชีพได้อย่างไร นะครับซึ่งก็ได้รับความโชคดีมากที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเล็งเห็นประโยชน์ตรงนี้แล้วก็มาร่วมกับมหาวิทยาลัยบูรพานะครับที่ดำเนินการพัฒนาตรงนี้ขึ้นความสำคัญของตรงนี้คืออะไรครับอย่างที่ได้นำเรียนเบื้องต้นก็คือว่าเราพยายามที่จะส่งเสริมศิลปะขั้นสูงของไทยให้มีการจัดทำเป็นมาตรฐานอาชีพขึ้นนะครับแล้วก็ส่งเสริมภาพลักษณ์ของความเข้าใจในศิลปะวัฒนธรรมไทยในสายตาชาวโลกต่อไปนะครับว่าเป็นลักษณะของการดำเนินงานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะได้รับการรับรองสมรรถนะได้อย่างไรนะครับแล้วก็คนต่างชาติก็จะเข้าใจว่าศิลปะของมวยไทยเนี่ยพอเราเข้าไปสู่ในแวดวงของอาชีพแล้วเนี่ย อะไรคือสิ่งที่สำคัญและจำเป็นบ้าง อันที่3ก็คือว่าเรายังสามารถยกระดับให้ผู้ที่เขามีความสามารถอยู่แล้วอยู่ในวงการอาชีพเนี่ยให้เขาได้รับความก้าวหน้าและก็ได้รับการยอมรับในคุณวุฒิวิชาชีพของเขามันเป็นการที่เป็นพัฒนาคนโดยตรงเลยอะครับนะครับอันที่4ก็คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อศิลปะขั้นสูงของไทยเนี่ยได้ถูกรับรองนะครับจัดทำเป็นมาตรฐานอาชีพขึ้นและมีการรับรองคุณวุฒิวิชาชีพขึ้นก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยชุมชนและสังคมด้วยทั้งหมดเนี่ยเราจัดทำออกเป็น4สาขาอาชีพครับอาชีพที่1เลยก็คืออาชีพผู้ชี้ขาดมวยไทยอาชีพที่2คืออาชีพผู้ตัดสินมวยไทย
อย่างเงี้ยนะคะ
อาชีพที่3คืออาชีพครูมวยไทยเพื่อสุขภาพและอาชีพที่ 4ก็คือครูมวยไทยเพื่อการแข่งขันและอาชีพอย่างที่ได้นำเรียนไปว่าอาชีพของมวยไทยเนี่ยแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คืออาชีพเพื่อการแข่งขันและอาชีพเพื่อการส่งเสริมสุขภาพ
ค่ะ
นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อดำเนินการไปแล้วเนี่ยจะเกิดประโยชน์อะไรบ้างนะครับ1สามารถต่อยอดองค์ความรู้ในสาขาวิชาชีพมวยไทยเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากต้องมีการอบรมวัดผลประเมินผลต่อก่อนนะครับเพื่อจะเข้าสู่การวัดประเมินรับรองเกณฑ์แต่ละกลุ่มอาชีพ อันที่2ก็คือสร้างความน่าเชื่อถือไว้วางใจในวิชาชีพ นะครับและ3ก็คือทำให้เขาได้รับการไปรับรองการประกอบอาชีพที่ได้มาตรฐานเป็นการยกระดับพัฒนามาตรฐานอาชีพมวยไทยและมุ่งหวังสู่ สังคมโลกครับ